Give it to me like.
สวัสดีค่ะทุกคน คือนัดเขาจะบอกว่านานมากใช่ไหมที่แบบไม่ได้เปิดช่อง วันนี้นะคะ เราก็เล่นกีฬาสีโรงเรียนแสงธรรมนะคะ เป็นวันแรกของวันผู้หญิงนะคะ ทุกคน ก็คือผู้หญิงจะ2วันแล้วก็ผู้ชายจะ2วันแล้วก็บาวให้พาโทรศัพท์ไป แต่ต้องดูเวลาด้วยในการเล่นนะคะ ทุกคนเราก็แบบปุ๊บเออคือในใจว่าแบบเออเราสามารถถ่าย vlog ได้นะทุกคนแต่ต้องรู้จักเวลาไงถ่ายเนาะแต่เราก็อยากจะแบบ ให้ทุกคนนั้นได้ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของโรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคนโอเค เราสีน้ำตาลนะคะ สี charcoal นะคะ เป็นพี่สภาก็สี charcoal นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารถมาละโอเคไป
Sofa je ni dah. Je bawah kepala.
ไม่mana?
Sedap dia.
Ay, adi ayo. Oh, comel. Ni pakai topi beg ni. Hai, tu beg motor. Piamina. Keto.
Kita kalau bunyi
Enggak hebat duduk sini.
Sini.
Bawa ส้มตำอ่ะ Ah, getah.
Yang nak buat boleh kata sontak main dah hen.
Ada suka.
Nak kalau pelik ya kalau ya tu. Oh, ada ni.
Dah lah hari ni baru.
Koko
Lah, tak tahu Melayu siap. No. Lah. No.
Koko ke apa kak?
Bahasa Melayu koko ke apa?
Koko ke apa? Tiga apa? Koko?
Melayu, Melayu.
Tak ada koko.
Koko.
Melo.
Melo. Oh, ada super saat ni juga.
Koko? Koko. Ya. Koko. Kalau balik
Super.
Macam apa koko?
Habis belakang
Lima dengan.
Ha, boleh boleh.
นะครับต่อไปนะครับเป็นพิธีการมอบ ดังนั้นครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ อาหมัด นะครับ มามอบรางวัลให้กับนักเรียนครับขอเรียนเชิญครับ
Dia nak masuk tak ni?
รายการที่หนึ่งนะครับเพื่อเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอย่างอื่นนะฮะใส่รางวัลอะไรอีกนะครับรายการที่หนึ่งนะครับยสรครับยสรนะฮะรถ เหรียญเงินได้แก่สี เหลืองและทองแดงครับสีส้ม นะครับ เหรียญทองสี แดงครับ สีฟ้า และเหรียญทองได้แก่สี เหลื แดงได้แก่สี ส้มขออภัยนะฮะเหรียญเงินเป็นสีเหลือง และเหรียญทองได้แก่สี ฟ้า ต่อไปนะครับรายการพิเศษนะครับเก้าอี้ดนตรีพ่อสีนะฮะ เก้าอี้ดนตรีพ่อสีพ่อสีเตรียมตัวนะฮะเหรียญ ทองแดงได้แก่สี ส้ม นะครับรายการต่อไปนะฮะอาจารย์ขออนุญาตนะครับ อาจารย์ส่งไมค์ให้กับผู้เชี่ยวชาญนะฮะในเรื่องของพิธีกรนะฮะ ขอเรียนเชิญนะฮะอาจารย์เดวเฮต่อแล้วกันนะครับ
โอเคนะคะครูรับช่วงต่อนะคะแต่ก็คือเสียงอาจารย์เลด2 วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็รวมทั้งสังเกตจากสิ่งที่ลูกได้เข้าร่วมเชียร์ในแต่ละสัปดาห์ที่ทางโรงเรียนจัดให้นะคะไม่ใช่มาตัดสินแค่2 วันนะคะคือเอาคะแนนมารวบรวมและมารวมกับ2 วันที่ผ่านมาคือรวมถึงวันนี้ด้วย
Buat YouTube je.
รายการแรกนะคะที่จะประกาศกองเชียร์ฟังให้ชัดนะคะ กองเชียร์ดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ ได้แก่สีแดงค่ะ ส่งตัวแทนมารับค่ะ รายการต่อไปนะคะฟังนะคะรายการต่อไปเป็นกองเชียร์ดีเด่นเช่นเดียวกัน กองเชียร์ดีเด่นด้านความสามัคคีในหมู่คณะค่ะสีนี้คือมีความสามัคคีเวลาเชียร์ก็เชียร์อย่างมีระเบียบ ได้แก่ เป็นกองเชียร์ดีเด่นด้านสามัคคีนะคะด้านความสามัคคีได้แก่ สี ส้มค่ะ
ด้านสามัคคี
กองเชียร์ดีเด่น มาเอามาฟังว่ามันจะดีเด่นตรงไหน กองเชียร์ดีเด่น ขวัญใจประชาชน ขวัญใจกรรมการค่ะ กรรมการดูแล้วโอเคได้ใจไปเต็มร้อยเลยค่ะ กองเชียร์นี้คือกองเชียร์สี เหลืองค่ะ โอเคค่ะตบมือให้เหลืองหน่อยลูกตบมือให้เหลืองหน่อย ต้องยอมรับนะคะ เรารอนแรมมากัน4 วัน มาถึงวันนี้เราอยากจะรู้ว่าใครได้เหรียญมากที่สุด นั่นเอง
Setak patah kuat pula, setak kuat pula.
แล้วมันจะมีรางวัลอีกรางวัลหนึ่งคือกองเชียร์ดีเด่น ไม่ด้านใดด้านหนึ่งแต่ดีเด่นอย่างเดียว กองเชียร์ดีเด่นได้แก่ สี ฟ้าค่ะ
Gapo yang boleh gabang? Koya kau cia gabang. Koya boleh gabang di dan gabang.
เดี๋ยว ของครูเสียหายนะลูกนะดายานะของครูเสีย
Diden saja.
หาย
Diden saya ada Diden gabang.
โอเคนะคะ ยังเหลืออีกรายการสุดท้ายที่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่แพ้ไปจาก รายการค่ะ ปีนี้ลองคำนวณสิสีเราว่าได้เหรียญทองทั้งภาคเวทีและภาคสนามทั้งหมดกี่เหรียญ สีนั้นจะกลายเป็นเจ้าแสงธรรมทันที สำหรับผู้หญิงนะคะปีนี้สำหรับผู้หญิง รายการต่อไปคือเจ้าแสงธรรมค่ะ มีถ้วยรางวัลอีกถ้วยหนึ่งค่ะถ้วยใหญ่ เจ้าแสงธรรมได้แก่สี สี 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 สีที่ได้เป็นเจ้าแสงธรรมปีนี้ได้แก่
สีเหลืองจูกล่องซอกล่อง
ได้แก่ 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 สีฟ้าค่ะ
Give it to me like.